แข็งหมดนะ
ไหน
ตัวเนี้ย
ตอนนี้จะมานี่นะครับ อะไรนะ
<laughs>
ให้อาจารย์สอนว่าวันนี้เราต้องอยู่แบบไหนนะครับ
อยู่แบบไหน <laughs> อยู่แบบจนๆเนี่ยแหละ
<laughs> อยู่ <laughs> วันนี้มาร้านอาจารย์พันเจาะแจ๊ะนะครับโอ้โห ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ช่วงนี้จะช่วงจะเลิกแล้ว
คนก็ไปหมด
<coughs> พอดีมากินเตี๋ยวร้านป้าเล็กนะครับ สุดยอดนะครับร้านนี้
นี่มัน
ว่าไงอาจารย์
มีหลวงปู่โตดูได้นะ
ตัวไหนตัวไหน วันนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำนะครับว่า มาอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ไหนอาจารย์
นี่ไง
สายปูโต๊ะนะครับ วันนี้ รุ่นอะไรอาจารย์รุ่นอะไร
มีเนื้อเกสรกับเนื้อผงธูป
นี่นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เนื้ออะไรนะ
เนื้อเกสร
เนื้อเกสรนะครับ แล้วก็ของทูบนะครับมาใหม่นะครับ ใครอยู่ปทุมสายในมาได้นะครับ อุดหนุนจานผมด้วยนะครับ วันนี้
เปิดทุกวันถ้าไม่เมา
นี่นะครับ จานบอกเปิดทุกวัน
ถ้าไม่เมา
วันนี้เอาดุยมาฝากจานด้วยนะดุย ใครอยากโดนดุยมาได้นะครับ ที่นี่นะครับ <laughs>
<laughs>
ฝากฝังไว้ฝากไว้แล้วแต่ยังไม่ฝังครับ เดี๋ยวใครมาก็
อืม
มาดูได้นะครับ ว่าดุยเป็นแบบไหนนะครับ
อืม
หรือถ้าชอบก็มาได้นะครับวันนี้
อ่า
โหของมาใหม่เยอะครับ
อืม
เดี๋ยวไล่ของอาจารย์ผมก่อนนะวันนี้
สายลูกเทียนเราก็ เริ่มเลย
มีนี่ครับ อันนี้อะไรนะอาจารย์
หลวงพ่อสด
พอสดปีอะไร
43
43นะโอ้โหสุดยอด เป็นเนื้ออะไรเนี่ยอาจารย์เนื้อ
เรซินวัดธรรมกาย
อาจารย์พูดเหมือนอาจารย์ทำเอง <laughs>
แต่นี่ไงข้างหลังก็มีนี่ไง
ไหนของวัดอะไรนะ
วัดธรรมกาย
โอ้โหลูกศิษย์วัดธรรมกายต้องมาแล้วครับ เปิดแพงไหมอาจารย์ตรงนี้
ไม่แพงอันนี้ไม่แพง
เท่าไหร่ ไหนขอดูหน่อย เท่าไหร่อาจารย์ตรงนี้
500
แหม <laughs> พูดเสียงเลยโอ้ย เดี๋ยว
ถ้าบูชา5นิ้วอ่ะอยู่บ้าน
inbox มาได้ครับ ถ้าเป็นลูก แต่ว่าอาจารย์ผมบอกราคามาแล้ว แต่ผมจะขอบวกนิดนึงนะครับ ก็นี่ธรรมกายเหมือนกันป่ะอาจารย์
ไม่รู้นี่ แต่หลวงพ่อสดใช่
เพราะสดเหมือนกันป่ะ
แต่เนื้อทองเหลืองอันนั้น
ทองเหลืองนะครับ นี่ โอ้โหสวยงามจริง
กระต๊อบไปหน่อย
อันนี้มาใหม่นะครับถาดนี้นะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยว โอ้โห วันนี้เงียบเหงามากครับ แต่อาจารย์ผมจัดไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหแสบเลย
อ้าวให้เด็กมันดู
นี่ เด็กถึงก็ร้องขอชีวิตนะครับวันนี้ ตั้งแต่ผมสั้นนะครับโอ้โห
<laughs>
เอาง่ายๆด้วยตั้งแต่ดัดฟันจนเลิกดัดฟันยังขายไม่ได้เลยครับละองค์ตอนนี้ มาอุดหนุนผมด้วยครับนี่นะ จัดย่อยๆแล้วไม่มีใครดูมาจัด
อืม
หลักๆก่อนกลับนะครับ เหมือนเดิมครับมาปทุมต้องเจอพระปทุมครับผม
อืม
วางแล้วไม่มีใครดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูก็ได้ นี่ครับ นี่รูปถ่ายครับ โหสุดยอด
กล่อง
สุดยอดอยู่คนเดียวครับ
กล่องแค่นี้เป็นหมื่นแล้วหลายหมื่นแล้ว
จานก็พูดไป
อืมแค่นั้นก็หลายหมื่นแล้ว
นี่ครับภูเทียน รุ่นนี้นิยมนะครับ โอ้โหไม่ค่อยใช้ขออภัยด้วย นี่ครับไล่ไปครับ อย่าลืมมาอุดหนุนอาจารย์ผมด้วยนะครับนี่ โอ้โหแล้ว ผมจะเปลี่ยนชื่อร้านให้อาจารย์แล้วนะครับตอนนี้ถ้าเห็นพระหน้าเดิมๆนะครับ นี่มีแต่เดิมๆนะครับรอเจ้าของตัวจริงมานะครับ นี่
มาวันเรามาวันเราคนละคน
วันละองค์องค์ละพันก็พอแล้วครับ <laughs> จานถูกใจจานถูกใจ
ไอ้นี่บล็อกสามอันนี้บล็อกสาม
ไหน อะไรผู้เอี่ยมเหรอ
อืมโบเอียบ บล็อกสาม
คืออะไรบล็อกสาม
แหมพอคนเขาดูไปเขาก็นั่นเองอะไรเขารู้
นี่ครับ มาดูได้นะครับบล็อกสามครับผมก็ไม่เป็นนะครับเหรียญนะครับ
อืม
โหวันนี้มีพระน้อยนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาปิดท้ายด้วยจานผมครับวันนี้คำคมนะครับ
ไม่มีหรอก
คำคมครับจานวันนี้ว่าไง
ไม่มี
เมื่อกี้อะไรนะที่จานบอกอะไรนะอะไรวะ อะไรนะ
ไม่มีหรอกแค่ทำให้เด็กมันดู
ไอ ทำให้เด็กมันดูนะครับวันนี้
<laughs>
<laughs> วันนี้แน่นอนครับ คำคมวันนี้นะครับทำให้เด็กมันดูครับโอ้โหสุดยอด เห็น
เท่าไหร่ก็ขาย
โอ้โหแบบ เมื่อกี้ไม่ทันนะครับมัวแต่ตกใจครับนานๆที <laughs> จับกล้องไม่ทันนะครับวันนี้ โอ้โหสุดยอดนะครับ
นานๆที อืม
คลิปนี้ถ้าพูดถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ
อ่า
ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ผมด้วยนะครับ
นี่
และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนอาจารย์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ